อ่ะ
ค่ะ
คอนเสิร์ตเป็นไงบ้างฮะคิวมันสามารถรวบรวมกันได้ยังไง
คอนเสิร์ต
สี่สาวสี่
บ้างฮะ
queen ใช่ไหมคะ
เออ
คิวก็ยากอยู่ค่ะ แต่ว่าเราจะทำให้มันเกิดขึ้นแน่นอนค่ะ
เออ เออได้ซ้อมรวมกันหรือยัง
อะไรที่
<laughs> ยังไม่ได้ซ้อมรวมกันเดี๋ยวเดี๋ยวจะมีซ้อมรวมกันเร็วๆนี้ค่ะ
อ่า
อ่ะไม่งั้นอะไรที่มันยากที่สุดในการรวมกันสี่คนที่ก่อนจะขึ้นเวทีเนี่ย
ใช่ค่ะ ความปวดหัวค่ะ ปวดหัวมาก
อ่า
แต่ละคนมีแนวทางของตัวเอง แล้วก็
เออ
ต้องหาแนวทางนั้นที่มาบรรจบกันค่ะ
เออ part แต่ part โชว์แยกก็คือแต่ละคนก็รับผิดชอบของตัวเองไปถูกไหม
ต้องรอดูในงานคอนเสิร์ตค่ะวันที่ เจ็ด ตุลานี้ ใครมีบัตรแล้วกำให้แน่นค่ะ
อ่า
เพราะอย่างก่อนหน้านี้มีคลิปออกมาบอกว่า แต่ละคนก็ไม่เอวลอยบ้างอะไรเงี้ย
คือใช่เพราะว่าวีอ่ะบอกอิงว่าอยากเห็นอิงใส่เอวลอย
เออ
อิงก็แบบไม่ฉันจะไม่เอวลอยโบกี้ก็บอกฉันจะไม่เต้นลุยก็แบบเอ้าแล้วทำอะไรได้มั่งไม่ได้
เออ อ่า
ต้อง
มีอะไร
<laughs>
ทำมันจะบังคับ
แล้วเราล่ะเรา
อ่ะแล้วแล้วเราเราเรามีติดอะไรไหม
ข้อแม้
เราทำได้ทุกอย่าง
นี่เรา
เออมืออาชีพอ่ะ
เราเป็นสาวน้อยร้อยสามารถความสามารถ
ถ้าแบบให้เอวลอยชอบเลย
ชอบ
เต้นอ่ะ
ให้เต้นได้แต่สวยไหมว่ากันอีกเรื่องหนึ่งแต่เดี๋ยวจะซ้อมเต็มที่แน่นอนค่ะ
ได้ เออ เออคือตอนนี้ขอร้องให้เพื่อนๆทำอะไรที่มันแบบเกินกรอบที่อยากจะทำได้ถูกไหม
เออ
เพราะว่าประกาศตัวไว้แล้วว่าเป็นเกิร์ลกรุ๊ปก็เลย
อ่า
อ๋
ต้องต้องทำไง
อ
อ่า
เออใช่ไหม
หรือว่าขอร้องว่าให้เพื่อนมาซ้อมให้ครบก่อน
เออ
<laughs> ก็คิวยากนิดหน่อยค่ะ
นิดนึง
แต่ว่าทำได้แน่นอนค่ะ
เออ แล้วตอนนี้ save ร่างกันยังไงบ้างอย่างโบกี้เขาก็ป่วยหนักกันไปอะไรอย่างเงี้ย
อ่าใช่แต่ว่าก็ก็ต้องดูแลตัวเองแหละตอนนี้เขาก็ดูแลตัวเองกันอยู่ทุกคนอะไรเงี้ยอย่างอิงก็เพิ่งไปเล่นญี่ปุ่นมาก็กำลังกลับมาละอะไรเงี้ย
เออ เออ อ่าฮะก็ต้อง save ร่างกายกันก่อนเนาะเพราะเดี๋ยวตุลาคมแล้ว
ใช่ค่ะ ใช่ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยว
เดี๋ยวโซ
<laughs> ยายส้มตอนนี้อยู่จีนไปเที่ยวเดี๋ยวกลับมาค่ะ
<laughs> เออลักษณะคือแต่ละคนก็คือออกไปข้างนอกหมดเลยไม่มีใครมาซ้อมคอนเสิร์ตเลยเหรอะฮะ
คือต้อง อุ้ยอุ้ย
อุ้ย อุ้ย
แรงนะ ไม่ คือจริงๆต้องบอกอย่างนี้ก่อนว่ามันมี process ของมันแหละแล้วก็
อ่า
พอเราเป็นเราอยู่ในร่วมคิดกระบวนการคิดเสร็จปุ๊บเราก็ต้องส่งให้คนทำงานไปทำให้เสร็จทุกอย่างก่อนก่อนที่มันจะมาถึงจุดที่เราเริ่มซ้อมกันอะไรอย่างเงี้ยมันต้องมีการ arrange ดนตรีมีอะไรอย่างงี้กันมาก่อน
เออ อ๋อ อ่าให้พร้อมก่อน
ใช่ ซึ่งเราก็เตรียมเตรียมร่างกายให้พร้อมกันอย่างเดียวก่อนค่ะ
เออ
อย่างเราเอา Retrospect ไปแซมนะ
มันได้ไหมกับสี่ควีนแล้วเจอ
แบบว่า
Retrospect เหรอ
Retrospect
ไม่ใช่มั้ง <laughs> ไม่ค่อยแน่ใจเท่าไหร่ค่ะ
เออแต่ก็ลองลองชิมลางไปแล้วนี่
ค่ะ
กับน้องนำแล้ว Retrospect ที่เขาไปวากเพลงเรา
อันนั้นคือเซอร์ไพรส์มากค่ะก็ค่ะ
เออ
เขาไม่ได้บอกเราก่อนเหรอ
คือมีตอนที่ sound check ที่เขาแบบเล่นนู่นเล่นนี่ไปเรื่อยอยู่ แต่ว่าพอมาถึงตอนโชว์จริง ๆ ที่งานของก้อยนัตตี้ดรีมของก้อยนัตตี้ดรีมเนี่ยเราก็คาดเดาอะไรไม่ได้ คือแม้กระทั่งตอนสัมภาษณ์ที่ที่ก้อยนัตตี้ดรีมต้องสัมภาษณ์เก้าเองก็ควบคุมอะไรไม่ได้ไปเลย
เออ เออ
เพราะว่าเป็นเหมือน
เออ
อิสระมากคนนี้ใช่ค่ะ
เออ ปล่อยเต็มที่
ใช่ค่ะก็เลยช็อกเลยค่ะพอว้ากปุ๊บก็โอเคได้มีทั้งแรปทั้งว้ากโอเคค่ะ
ตอนนั้นได้ได้ฟัง เออ เวอร์ชันนี้เราว่าไงบ้างเพลงเราจากเพลงแบบร้องใสๆกลายเป็นแบบวาก
มันหวาน ก็มีสีสันใหม่ค่ะเออใช่ก็ดีค่ะดีค่ะ
เออ เราก็ไม่ห้ามเขาด้วยเนาะ
ก็ไม่ห้ามถึงจุดนั้นก็ไปเรื่อยค่ะ
หรอเราเป็นแบบสายสปอยแฟนหรอหรือยังไง
ฮะ spoil เหรอ
เออ
ก็มีบ้างมีบ้างค่ะเออใช่
อ่า
แต่เขาบอกว่าเรา
<laughs> ยิ้มแบบนี้อ่ะ
ไม่แต่เขาบอกว่าเราชอบลุคนี้เขาแต่วันนั้นเราบอกว่าเราไม่ชอบลุคลุคเอ็กโทเขา
เออ
แต่เขาบอกว่าจริงๆเขาชอบแต่เขาปากแข็ง
ก็แล้วแต่แหละสุดท้ายแล้วแล้วแต่ถามเราก็อยากจะจัดทรงให้อีกนิดนึงแต่ว่าก็ก็แล้ว
อ่า
เออ
แต่เพราะถ้าเกิดยุ่งมากเดี๋ยวโดนโกรธ
อ๋อ
ใช่
คือรู้ทางกันแล้ว
ใช่ค่ะ
ก็คือต้องมีมี limit นิดนึง
อืม
เออเออเออ
แล้วใจเราล่ะถ้าใจเราถ้าแบบอยากอยากได้อะอยากได้ให้เขาเป็นแบบไหน
พาไปร้านตัดผม
เป็นแบบเขาแหละเออแต่
เออ
อืม
ว่า
ตัดผมหน่อยเออ
ปันๆหน่อยเออจัดจัดทรงหน่อย
อ่า ให้มันเป็นเป็นรูปเป็นร่างหน่อย
ใช่ค่ะแต่แค่นี้ก็เขาก็เท่มากแล้วค่ะ
โอ้
ว้ายแต่เขาก็บอกนะว่าเขาก็เท่ซะด้วยนะ
อ้าย เขาเท่ค่ะ เราเลยว้าวุ่นเลยอ่ะเออโอ๊ย
เอออ่ะแล้ว ได้เห็นคลิปนี้แล้วเป็นไงบ้าง
พูดไปเรื่อยเนาะเออเห็นเราก็รู้สึกว่าเออคนเป็นเป็นคนแบบนี้แหละพูดไปเรื่อยก็
อ่ะแล้วพอเราฟัง
อ่ะแต่เขาบอกว่าเราคือทำให้ผู้หญิงทุกทุกคนคือสวยน้อยลงไปเลยนะ
เออเราก็สวยซะด้วยทำไงดี
เออ
เลิศตรงนี้แหละ
โอ้ยแย่แล้วอ่ะโอ๊ย
เออ
โอเคค่ะ
เออ
เออ
เออก็ไม่ไม่มีอะไรค่ะก็รู้สึกว่าก็ขำขำแหละเออ
เออคู่เรานี่ใครจะประคับประคองใครคะ
ใช้คำว่าประคับประคองเหรอคะยังไงอ่ะ
เออ เนี่ยในความไปเรื่อยอย่างเงี้ย
ไม่มีใครเบรก
ในความที่แบบว่าพูด shot feel ที่อยู่ดีก็พูดออกมาในความในใจ
หนูอ่ะหนูว่าอันเนี้ยอาจจะเป็นเก้าเขาจะแบบเป็นไปเลยของเขาใช่เป็นความอิสระของเขาค่ะ
เออ
เออ
ใช่
เอออ่ะแล้วในในมุมของเขาเขามองว่าเราทำให้ผู้หญิงทั้งทั่วไปแบบดูสวยน้อยลงแล้วในมุมเราเรามองว่ายังไงบ้างกับเขา
เขาเท่มากค่ะ
แล้วผู้ชายทั่วไปอ่ะ
เท่น้อยลงเพราะเขาเลย
มีใครมาแกะเกาะแกะอะไรเราอย่างเงี้ยเราทำยังไงอ่ะ
เออก็โอ๊ยหนูไปไปไม่ถูกแล้วเนี่ยคือเอาจริงป้าคือเขามาพูดไปเรื่อยเอาจริงๆแล้วอ่ะเออแต่ว่า
สรุปว่าคือไม่ได้มีสาระอะไร
ไม่ได้มีสาระอะไรแต่ถามว่าอยู่ Retrospect ก็เท่เท่ค่ะไปดูโชว์มาก็โอ้โหเท่
เออ
แล้วชอบความไปเรื่อยของเขาไหม
ค่ะ ชอบค่ะสนุกค่ะอยู่ด้วยแล้วคาดเดาไม่ได้ดีค่ะ
เออ
มินมินถึงขั้นบอกว่าตอนไปทะเลก็คือแบบรำคาญคู่เราสุด
เรา เขาบอกคู่เราก็คือแบบว่าขนาดคู่
ไอ
หวานหวาน
อืม
มีนพูดเหรอ
ตลอดเวลาเออ
ใช่เขาบอกขนาดคู่เขาไอ้นี่ก๊อปปี้แล้วเขารู้สึกว่าทำไม่ได้ดีมบอกว่าพอเหอะมีนต้องพักเพราะเห็นคู่เรารู้สึกว่าอืม
เขาทำไม่ลง เหมือนหยอดกันแล้วแบบมีนบอกว่ารับไม่ได้เลย
คู่หนูหวานเหรอ
ใช่เขาบอกท้ายเรือคือของเรา
พูดไปเรื่อยอันนี้ก็พูดไปเรื่อยอีกคนนึงค่ะใช่ค่ะ
เออ แต่เขายกว่าคู่เราก็คือหวานคู่อื่นไม่สามารถก๊อปปี้ได้
เพราะฉะนั้นไม่ต้องมีบอกว่าเลิกกันแล้วนะคะ
นี่
เอออะยังไงเราความหวานเลยไม่ชี้แจงให้พี่ๆเขารู้เลย
โอ๊ย หาวิธีหวาน
ไม่ความหวานของเราอ่ะมันหวานเกินไปจริงไหม
หวานเออหวานบนเรือ
คืออาจ ก็ไม่ขนาดนั้น หนูรู้สึกว่าคู่หนูเป็นมีความเป็นเพื่อนกันมากๆเราเราหัวเราะด้วยกันเยอะ
เออ
เขาก็พูดไปเรื่อยอย่างเงี้ยเรื่อยๆ ก็สนุกดี
เหมือนมีนบอกว่าแบบปล่อยมุกหยอดกันตลอดเวลา
เออ อืม
ก็เนี่ยเขาก็จะพูดแบบ เอ้ย เราสวยอะไรอย่างเงี้ย คือเขาก็พูดไปเราก็จริง
เราหันไปดู react เพื่อนบ้างไหมหันไปดู react เพื่อนบ้างไหมว่าเพื่อนเขามุมปากยังไง
เพื่อน เพื่อนก็เบ้ปากบ้างค่ะ แต่ว่าคือมันมันคือพูดเล่นไปเรื่อยเฉยๆแหละค่ะ
เออ อ่า
เรียกว่าอันนี้มันเป็นแบบวิธีเติมความความรักเนาะความหวานไหม
สไตล์คู่เรา
ก็คงงั้นมั้งคะ หนูว่ามันเป็นเป็นวิธีที่เราแบบอยู่ด้วยกันแล้วสนุกแบบนี้อ่ะ
มันโบบา
เออใช่ค่ะ
เออ
แต่หนูไม่ได้โบบานะเขาคนเดียว
<laughs> แล้วเราก็ปล่อยเขาฟังคำไปอะไรไปเรา
ใช่พูดไปเรื่อย
เราคอยตามอีกเดี๋ยวพอ
ค่ะ ตอนนี้ร้อนเนาะ เขิน
อ่า
โอเค
นิดหน่อย
เสิร์ช
ได้ค่ะ